ได้เลยเดี๋ยวผมมาจากเขียนสคริปต์ 1,500 คำเกี่ยวกับ Gulf of Thailand Prestige Express Train 2026 เป็นภาษาไทยแบบเล่าเรื่องราวต่อเนื่อง ไม่มีหัวข้อแถมบรรยายให้มีภาพหรูหราและสมจริง เหมาะกับการพากย์ในวิดีโอของคุณนะครับ ขีดขีดขีด ในปี 2026 เส้นทางรถไฟสายชายฝั่งอ่าวไทยได้ก้าวสู่บทใหม่แห่งความหรูหราและความประทับใจด้วยการเปิดตัวโครงการ Gulf of Thailand Prestige Express Train รถไฟด่วนพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างาม ความสะดวกสบายและการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ระดับพรีเมียม จุดเด่นของรถไฟขบวนนี้คือการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับความงามของการเดินทางริมทะเลอ่าวไทยตลอดเส้นทางกว่า 800 กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานครลงสู่ปลายสุดชายฝั่งในภาคใต้ ขบวนรถถูกออกแบบโดยสถาปนิกและวิศวกรชั้นนำที่ร่วมมือกับนักออกแบบภายในจากยุโรปและญี่ปุ่น ใช้โทนสีทองประกายไข่มุกผสมสีน้ำเงินเข้มตัดกับลายเส้นโค้งที่ได้แรงบันดาลใจจากเกลียวคลื่นทะเลอ่าวไทย ด้านหัวรถจักรเป็นรุ่นพลังงานไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าผสมดีเซลไบโอเชื้อเพลิง เพื่อให้มีความเร็วสูงสุด 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงความเงียบสงบระหว่างการวิ่ง เสียงเครื่องยนต์ต่ำจนผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับบทเพลงของคลื่นทะเลได้ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในโบกี้ผู้โดยสาร จะสัมผัสถึงความโอ่อ่าและทันสมัย เบาะนั่งในชั้น First Class ใช้หนังแท้จากอิตาลีปรับเอนได้ 180 องศาพร้อมระบบนวดและควบคุมอุณหภูมิส่วนตัว หน้าต่างบานใหญ่พิเศษสูงจากพื้นจรดเพดานทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลและแสงอาทิตย์ตกได้แบบพาโนรามา ระบบแสงภายในโบกี้ใช้เทคโนโลยีปรับโทนสีอัตโนมัติตามช่วงเวลาของวัน ตั้งแต่แสงเช้าสีทองอุ่นไปจนถึงแสงเย็นสีส้มอมชมพู โบกี้อาหารได้รับการตกแต่งให้เหมือนภัตตาคารลอยฟ้าริมทะเล โต๊ะรับประทานอาหารปูด้วยผ้าลินินสีขาวและเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารทำจากคริสตัลและเงินแท้ เชฟมืออาชีพระดับมิชลินสตาร์จะปรุงเมนูซีฟู้ดสดใหม่ที่นำมาจากท่าเรือท้องถิ่นในแต่ละเมืองที่รถไฟหยุดพัก พร้อมเสิร์ฟไวน์ชั้นดีจากทั่วโลก เพื่อให้ผู้โดยสารได้ดื่มด่ำกับรสชาติและบรรยากาศไปพร้อมกัน หนึ่งในไฮไลท์ของ Gulf of Thailand Prestige Express คือโบกี้เลาชมวิวซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางขบวนตกแต่งด้วยโซฟาหนังแท้สีครีมเรียงรายเป็นวงโค้งรอบกระจกโค้งขนาดใหญ่ ผู้โดยสารสามารถนั่งจิบกาแฟหรือค็อกเทลสูตรพิเศษพร้อมมองวิวทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตา โดยเฉพาะช่วงที่รถไฟวิ่งผ่านสะพานยาวข้ามอ่าวทำให้เหมือนกำลังลอยอยู่เหนือผิวน้ำ นอกจากนี้ยังมีโบกี้สปาหรูที่ให้บริการนวดแผนไทยและอโรมาเทอราพี รวมถึงห้องฟิตเนสขนาดเล็กสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการออกกำลังกายระหว่างการเดินทาง ทุกบริการถูกออกแบบเพื่อให้การเดินทางครั้งนี้เป็นมากกว่าการนั่งรถไฟ แต่เป็นการพักผ่อนในรีสอร์ทเคลื่อนที่ที่ไม่เหมือนใคร เส้นทางของ Gulf of Thailand Prestige Express เริ่มต้นจากสถานีกลางกรุงเทพมหานคร ผ่านหัวหินชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสิ้นสุดที่สงขลาทุกช่วงเส้นทางถูกวางตารางเวลาให้ตรงกับช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของวัน เช่นการผ่านหัวหินในยามเช้าที่แสงแดดสะท้อนผิวน้ำ หรือการเข้าสู่ชุมพรในช่วงบ่ายที่ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าใส และการถึงสงขลาในช่วงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับประสบการณ์ ผู้โดยสารทุกคนจะได้รับบัตรโดยสารแบบดิจิทัลในรูปแบบการ์ดโลหะฝังชิป NFC พร้อมชื่อผู้โดยสารสลักด้วยเลเซอร์ การ์ดนี้ไม่เพียงใช้ขึ้นรถไฟแต่ยังเป็นที่ระลึกสุดพิเศษที่สามารถเก็บไว้ได้ตลอดชีวิต ภายในตู้โดยสารยังมีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถพูดได้หลายภาษา รวมถึงภาษาไทยอังกฤษจีนและญี่ปุ่นเพื่อช่วยให้การเดินทางราบรื่นและตอบโจทย์ผู้โดยสารจากทั่วโลก ตลอดเส้นทางรถไฟจะหยุดให้ผู้โดยสารได้สัมผัสเมืองชายฝั่งที่มีเอกลักษณ์ เช่นหัวหินที่มีตลาดโต้รุ่งและชายหาดสวยงาม ชุมพรที่ขึ้นชื่อเรื่องการดำน้ำดูปะการัง และสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นประตูสู่เกาะสมุยและเกาะพะงัน ทุกจุดแวะพักจะมีบริการทัวร์สั้นๆแบบพรีเมียมโดยไกด์มืออาชีพเพื่อให้ผู้โดยสารได้ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมและธรรมชาติของพื้นที่นั้น ในด้านความปลอดภัย Gulf of Thailand Prestige Express ใช้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบตรวจสอบสภาพรางแบบเรียลไทม์ รวมถึงกล้องวงจรปิดความละเอียดสูงติดตั้งในทุกโบกี้ การซ่อมบำรุงทำโดยทีมวิศวกรเฉพาะทางที่ผ่านการฝึกอบรมจากยุโรป ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางจะปลอดภัยไร้กังวล แม้จะเป็นรถไฟหรูระดับโลก แต่โครงการนี้ยังคงให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้พลังงานหมุนเวียนจากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาโบกี้และระบบรีไซเคิลน้ำใช้ภายในขบวน ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับรถไฟรุ่นเก่า ทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางอย่างมีสไตล์พร้อมช่วยดูแลโลกไปในเวลาเดียวกัน เมื่อรถไฟเคลื่อนเข้าสู่สถานีปลายทางที่สงขลาในยามค่ำ แสงไฟจากขบวนรถสะท้อนลงบนผืนน้ำของอ่าวไทย เสียงคลื่นกระทบฝั่งผสมกับเสียงเพลงบรรเลงคลาสสิกเบาๆในโบกี้เสมือนปิดฉากการเดินทางที่เต็มไปด้วยความประทับใจและความหรูหราอย่างแท้จริง Gulf of Thailand Prestige Express จึงไม่ใช่เพียงวิธีการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการสร้างความทรงจำเหนือระดับที่ผู้โดยสารจะจดจำไปตลอดชีวิต ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนเวอร์ชั่น 2,000 คำเพิ่มรายละเอียดเส้นทางและบรรยายบรรยากาศในแต่ละเมืองให้อลังการยิ่งขึ้นได้